เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า กราบสวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับผมกับเอ๋ซ่า ชวนแดกครับผม วันนี้มาแก้ตั๋วใหม่ครับผม วันนั้นกิ๋นผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้ามาหมดเนาะ สองกิโลนะครับผม วันนี้มาแก้ตั๋วใหม่ครับผม วันนี้เป๋นผัดคะน้าหมูกรอบครับผม แบบพริกโรยหน้าแบบเน้นๆ ครับผม แล้วก็มีน้ำ น้ำพริก น้ำปลาร้า เออ น้ำพริกน้ำป๋า ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยครับผม เพื่อความนัวครับผม มา ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะกิ๋นนะครับผม ผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เป๋นก๋ำลังใจ๋ผมเรื่อยมานะครับผม แม้แต่ประเทศไทยก็ดี ย่านอาเซียนก็ดี หรือว่าต่างประเทศก็ดีนะครับผม ผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม มา เอามาลุยกั๋นเลยครับผม ผัดคะน้าหมูกรอบแบบเผ็ดๆ โรยหน้าพริกแดงจินดาครับ เม็ดโตๆ ครับ เม็ดใหญ่ๆ เลยครับผม ดูครับ โอ้โห ดูครับ ดู ดู โตๆ แล้ว เม็ดใหญ่ๆ โตๆ แล้วครับผม มา เฮามากิ๋นกั๋นเลยครับผม จัดหนักๆ สองกิโลเหมือนเดิมครับผม มาแก้ตั๋ววันนั้นครับผม มา วันนี้ผมจะท้าตั๋วเก่าครับ จะกิ๋นเสี้ยงก่อนครับผม มา อื้อหือ อืม กิ๋นหมูกรอบครับผม กิ๋นใหญ่ๆ แล้วครับผม อืม เหมาะครับผม เป็นกำลังใจกันนะครับผม เพื่อจะให้ผ่านจนได้นะครับวันนี้ครับเต็งงัดจนเสี่ยงครับผมสองกิโลอ่ะ อืม อืม แซ่บครับผม อืม สองกิโลครับยังมาเกินครึ่งทางแล้วครับผม มันแค่ปลายนิดหน่อยเดียวครับ หาเป็นเงาครับผม นี่ต้องสู้ครับผม อืม สุดยอดพริกครับผม อืม อืม เจอลูกแตกมาครับผม วันนี้ขอไปแล้วครับผม เจอลูกแตกก็อยากจะต้องกินครับผม อืม โอ้ งง โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันครับผม อืม โอ้โห สุดยอดครับผม เต้งกินครับแล้วกินฟังไว้เนาะ ใส่บับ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 ไปครับ โอ้ ยอดครับผม เหมาะครับ ผัดกะเพราเหรอคะน้าหมูกรอบครับผมมาแก้คืนผัดกะเพราไข่เยี่ยมแม้หมดนะครับผม มันกินมาเสี่ยงเนาะมันขบใส่มาหิกเนาะ มันข้าแก่บ้องมาหน่อย มันควักมันดังข้าดังเกินครับวันนี้ มีเหมือนกันจะมีนิดหน่อยแต่จะปิดต้องกินครับผม เพื่อ ต้องกินให้ได้ครับต้องเขให้ได้ครับ เมื่อได้แม้ก็กินมาหมด เมื่อได้แม้ก็กินมาหมด วันนี้มันมีข้ออ้างครับผม ต้องกินให้หมดครับผม เพื่อ เอฟ ซี ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมา ผมก็ต้องสู้ครับผมเพื่อพัฒนาต่อไปเนาะ ครับผม แล้วคะน้าหมูกรอบก็ กินหมดแล้วครับผมสองกิโลครับผมเกือบสองกิโลครับผม เกือบเกือบครับเกือบถึงเหมือนกันนะครับเหมือนกันนักเหมือนกันนะครับได้กินได้นะครับ เต้งกินครับเพราะที่ปุ่มผมนะปึ้งละครับผม ขอบคุณนักนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่กดติดตามกด subscribe ผมแล้วก็ดูคลิปผมเรื่อยมานะครับ ที่ให้กำลังใจผมตลอดมาทุกๆคลิปนะครับผม ครับผมผมขอบคุณหลายๆนะครับผม ทั่วโลกทั่วประเทศทั่วย่านอาเซียนและก็ทั่วประเทศไทยนะครับผมผมขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ดูคลิปผมนะครับผมผมครับ คลิปหน้าจะก็ดีนะครับผม ผมจะมากินกันนะครับผม กดติดตามชมครับผมเพราะว่า ช่วงนี้บรรยากาศจังหวะนี้มืดฝนมาแล้วครับผม การขายของขายอย่างนี้ก็มีอุปสรรคครับผม ขายได้พ่องบ่ได้พ่องครับผม เราก็ต้องสู้ฟันฝ่าต่อต่อไปครับผม ครับผม ช่วงท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม <coughs> คลิปหน้าจะก็ดี คุยกินอย่างครับผมเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า ในคลิปนี้ คะน้าหมูกรอบ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ สุดยอดครับผมโคตรกระตองอ่ะ